กูโดนแล้วไปแล้ว
บล็อกสองสองกลาง
ไอแว่นบีบแต่ไอแว่นกรีดเลยอะ
ไม่ทำเว้ยไม่ทำเว้ยไม่มีคนพูดเว้ยไม่ทำไม่ทำ
เชี่ยคนเริ่มเหลือน้อยทั้งทีแล้ว
ตีกูจริงมึงอะตีกูจริง แล้วมึงห่าวจริงว่ามึงเก่ง ตายเลยเหรอคนยิงกู
เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะคนหาเริ่มเยอะไอ้เหี้ย
นี่ คนที่อะไรตายกันเยอะที่หายเลยสัตว์
คนหาแม่งเริ่มเยอะแล้วกูรู้สึกกลัวเลยว่ะ
มึงมาบอกพี่แต่บ้าเตี๋ยเขาปิด
ไม่เป็นไรกูน่าจะรอดอยู่มั้งมั้ง มั้ง
กูลืมหามึงนี่ไปหามึงนี่ก่อนไปหาไป
อย่าเมื่อกี้พูดน่าตกใจอะ
เพื่อน แตกไปแตกไปแตกไป
ซิกมาซิกมาโบยซิกมาโบยซิกมาโบย ซิกมาซิกมาโบย
บอกแค่นี้กูอยู่ไกลกว่าพี่
บอกแวนมันสู้อยู่ใส่ก่อน
ที่มันมาให้มีอะไรมันก็ไป
ไม่บอกแวนมันอยู่ใส่วะ เชี่ย เฮ้ยกูชนะแล้วโว้ย
บอกต้องละลายเนี่ย
ชนะแล้วโว้ยแม่งอยู่ใกล้ๆเกือบใกล้ๆกูเลยเมื่อกี้กูรู้สึกเสียว
เย้ ชนะแล้วเว้ย
ไอ้กาก
เอ๊ะ
แม่งอี
นี่แม่คุยกับมันนี่แม่ แม่มันนี่แม่เนี่ยเรียกเลยเข้ามาเลย
อ๋อมึงนั่นโอ้ยยังโอ้ยยังพาไปอยู่
มึงผ่านหนากูไปตรงทำหลอกเนี่ย
ไม่เป็นไรค่าเลย4 คิวอยู่กูไม่กระจอกกูไม่กระโปงเก่ง
คือจะบอกว่าอะไรไหมคือกูซ่อนอยู่อะไอ้เหี้ยไอ้พี่แม่งเกือบจะเจอกูแล้วไอ้เหี้ย
แม่งก็ เดี๋ยวที่แม่งจะแม่งผ่านตั้งหลายคน
แม่งผ่านตั้งหลายคนอะ
เหมือนกูทำหน้าที่อยู่คนเดียวอ่ะ กูฆ่าไป4 คิวไอ้คน ไอ้หมอเปียกมันก็ล่อมาหากูนะไอ้สัตว์
<laughs> หมอแพ้ก็มาหากูนะ
ไม่คือกูเห็นมันตีกันอยู่ก็เลยไปตีคืนอ่ะต้องไล่มึงอ่ะ
แล้วไม่ก็วิ่งมาหาทางกูเว้ยแล้วกูก็ตาย ไม่ผิดเว้ย
หวังว่าบล็อกที่กูเลือกมันจะมีบล็อกให้กูที่กูซ่อนนะ
ด้านเฮียนี่เดี๋ยวอุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เตียม
บอกนี่
ไอ้เตียม
แล้วกลัวบล็อกนี้มามันไม่มีให้กูแรงไง
ซ่อนไหนดีวะ
กูตาม
ซ่อนไหนดีวะ
ซ้ำหนังสือไปคนหนึ่ง
ซ่อนนี่ก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะว่าใช่แน่เลยช่วงบอกอย่างเงี้ย
เอาไม่มึงบอกไม่มึงบอก
เออเดี๋ยวละ
ตายซะแม่ซุ่มหนีตายซะแม่
เฮีย แล้วมันไม่มีให้กูเลยไงไม่มีที่ซ่อนให้กูเลยไง
แต่นั้นไหนนั้นไหน
กูได้ละกูได้ละได้ที่ซ่อนละได้ที่ละ
เอาเรื่องกูเดี๋ยวกูไปตีฆาตกรนะ
เป็นตีฆาตกรแต่ข้างมากเลยกู
บ่ไปแล้วเพื่อนคนสามคนเลยเพื่อนบ่ไปเลยเพื่อน
มึงเนี่ยนี่รู้หรือนะรู้เลยวะมึงไม่อยากรู้หรือมึงไม่อยากรู้หมดแม่หมด
เอ้ย
ลูกว่าไง
พวก
มันมาไหน
ตัวเหี้ยเลยวะ
กูแปะมึงนี้ก็ได้ได้ปะ
อันนั้นมึงตายปุ๊บกูมอง
มึงตายไม่ใช่ กูอยากมึงอยากมึงขามึงแหละ
ไปพักแล้วเนี่ยไปรอตีนะ
นะ
ของตาย
ไอ้อ๋องตาย
มันขึ้นไปได้ไหมวะตรงนั้นอ่ะ
ถ้ากูได้ดาบกูไปหากอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้อะไรล่ะเมื่อกี้อะไรอะ
เห็นเขียว
เอามันเอามันเพื่อนเพื่อนเอามันเอามันตายมาพี่ตายมาที่นี่
กูได้มันจุกแล้ว
มูกูตามผู้เดียวตามท่านผู้เดียว เรียบร้อยมาพี่กลายเป็นคนหามาที่นี่แม่นผู้เดียวมาที่นี่
เย็ดแม่
มึง
มันรู้
ไอพี่มึงรู้ไหมว่าไอ้แว่นเป็นอะไร
บอกกูลืมแล้วกูลืมอ่ะว่ากูไปมองไหน มึงมีไหมวะ แต่มัวค่อยได้ปะ เอาเมียน้ำเอาเมียน้ำแกตาย
ไม่ใช่กู
ไม่ถึงไปคนอื่นเท่านั้นมึงเนี่ย
ไม่ใช่
มึงใจบทกูก็ไม่อยากนำ
กูเห็นตัวเขียวๆอยู่ไกลๆ
มันขึ้นได้ไหมวะ
ไม่
เป็นตัวครับเป็นตัวครับ
มันเป็นโต๊ะสือมันเป็นโต๊ะสือ
กินแก้วเลยกันละมีเหล้าแล้วมีเหล้าแล้วมีเหล้าแล้วมีเหล้า ตายลัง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 ตึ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 ง
ไอ้สัตว์
มึงกี่คน
แม่แตกแล้วแม่จ๋า
ด้วย
แม่ง มึงอะไรให้ฟังนะเว้ยกูจะรู้เหรอวะแม่งเดี๋ยวก่อนคนตามแม่งมีโคตรเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนตามแม่ง
อย่างเยอะเลย
แม่งคนตามแม่งเลย
ไม่อยู่ตรงกลางหมดเลยอ่ะแล้วแม่งก็มีคนมาตีกูก่อนนะ แล้วกูไม่หาเลยกูหาไม่ได้หาไม่เจอ
ตึงตึง
ไม่หาหรอก แอบดีกว่าเอ้ยหาดิ ไอ้ยี่นี่มันก็อยู่ตรงกลางนะเชี่ยไปกว่าเอ็นกู วิ่งอ้อมจะวิ่งอ้อมโลกไอ้เนี่ย
วิ่งมาเจอกูเลยนะ
แล้วไอ้เหี้ยวิ่งอยู่กลางหมดเลยไอ้เหี้ยทั้งไอ้พี่ทั้งเรา
แม่งคนเลย ฟังฟัง ฟังกูนะกูชอบอ่ะแม่ง
อยู่ไงไอ้สัส
วิ่งไล่กันโคตรไอ้เหี้ย
แม่งมาหมดโลกเลยไอ้เหี้ย อ้าวมึงเอาไงอ่ะ10 รุม 1อะมึงเอาไงใครจะรอดได้
ไม่
สิบฝั่ง10ฝั่ง10ตายฝั่งหนึ่งรอด
เอ็ดแม่10 รุม 1
สภาพมึงกับสภาพกูไม่แตกต่างกันนะ
ไอ้ทำไมกูเจ็บคอวะ
มึงตายเฮ้ยแบบมึงรู้ไหมมึงตายอยู่เดียวกันกับกูเลยอะแบบ
ทำไมกูเจ็บคอวะ
มึงอ่ะกี่อะไรเหี้ย แม่งกูจะรั่ว
กูเล่นเล่น
มาแล้ว
ก่อน
ตึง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 